สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคค่ะวันนี้เรามาที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะคะเพื่อที่จะมาติดตามการดำเนินงานแผนการสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะลำน้ำโขงนะคะซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นเส้นทางที่แบ่งเขตระหว่างประเทศเพื่อนบ้านและเป็นเส้นทางเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจการค้าและการท่องเที่ยวแต่ก็เป็นเส้นทางที่มีการลักลอบขนยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศไทยค่ะวันนี้เราจะได้พูดคุยกับนาวาเอกโสพลรัชตาภิรักษ์ผู้บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงรายหรือว่านรขเชียงรายนั่นเองนะคะท่านอยู่กับเราที่นี่แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นมาในรายการนะคะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม สอง แปด สาม เจ็ด สี่ สองค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็อยากจะเรียนถามท่านถึงภารกิจของนรขเขตเชียงรายเรามีภารกิจหน้าที่รับผิดชอบในพื้นที่ยังไงบ้าง
กองทัพเรือนะครับได้มอบหมายภารกิจให้กับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง ดำเนินการป้องกันและปราบปราม การกระทำผิดกฎหมาย
ค่ะ
และคุ้มครองช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติต่างๆ ตามหลักมนุษยธรรมในพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง รวมทั้งการสนับสนุนกำลังทางบก ในการรักษาความมั่นคงและป้องกันประเทศ ในส่วนของพันธกิจที่กองทัพเรือได้ได้มอบหมายให้นะครับก็มีด้วยกันเจ็ดประการ ประการแรกก็คือการเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดน ประการที่สองก็คือการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน ประการที่สามก็คือการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน ประการที่สี่ก็คือการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด ประการที่ห้าก็คือการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประการที่หกก็คือการสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงาน ประการสุดท้ายคือการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัยพิบัติครับ
เรื่องของการสกัดกั้นยาเสพติดก็ถือว่าเป็นภารกิจหลักสำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าในเส้นทางลำน้ำโขงนี้นะคะก็มีประเทศเพื่อนบ้านนะคะหลายประเทศที่ติดต่ออยู่ตรงนี้เรามีการดำเนินงานหรือว่าวางแผนแนวทางในการสกัดกั้นเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดยังไงบ้าง
ก็ในพื้นที่รับผิดชอบเนี่ยก็มีความล่อแหลมในเรื่องของปัญหายาเสพติดค่อนข้างสูงครับ เนื่องจากว่าในพื้นที่เนี่ยปรากฏว่ามีการพัฒนาพื้นที่
ค่ะ
มีการก่อสร้างในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน โครงการใหญ่ๆและก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่จะรองรับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจทั้งทางฝั่งไทยและฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ
ที่อาจจะขาดการควบคุมและก็การจัดระเบียบที่ดี นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆและอาจยกระดับขึ้นเป็นปัญหาอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ
ถ้าพูดถึงสถานการณ์ในการค้ายาเสพติดในตามลำน้ำโขงเนี่ยค่ะท่านมองว่ามีความรุนแรงหรือว่ามีแนวโน้มยังไงบ้าง
ก็จากรายงานก็พิจารณาและแนวโน้มเกี่ยวกับยาเสพติดในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ในปัจจุบันก็จะเห็นได้ว่ามีแนวโน้มที่สูงขึ้น เนื่อง ก็จะเห็นได้จากการจับกุมยาเสพติดรายใหญ่ๆในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยเป็นจำนวนมากที่ผ่านมานะครับ สำหรับ ในพื้นที่แม่น้ำโขงนะครับก็มีการลักลอบลำเลียงยาเสพติด เข้ามา ด้วยเหมือนกันนะครับได้รับรับทราบข่าวมาโดยตลอด
ค่ะ
ลักษณะของการเข้ามา ของยาเสพติดในพื้นที่แม่น้ำโขงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้รูปแบบและวิธีการในการ ลักลอบด้วยการลำเลียงยาเสพติด จากแหล่งในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเราก็ทราบกันอยู่ดีแล้วนะครับ
ค่ะ
จากนั้นก็จะลำเลียงมาพักคอยใน บริเวณชายฝั่ง
อืม
ของประเทศเพื่อนบ้าน เมื่อสบโอกาสก็จะลำเลียงข้ามมาอย่างฝั่งไทย
ค่ะ
ด้วยวิธีการ ใช้เรือเร็ว
อืม
ข้ามมานะครับเสร็จแล้วก็เมื่อถึงฝั่งประเทศไทยก็จะทำการ โยนยาเสพติดขึ้นมาตามจุดนัด